มันนานมาแล้วนะ ที่ข้ารู้สึกโดดเดี่ยว ข้าตื่นขึ้นมากลางทุ่งหญ้าอันเวิ้งว้าง มีเพียงพระจันทร์หนึ่งดวง ที่เห็นอยู่ข้างหน้า และข้างหลังนั้น ก็มีสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆกับป้อมปราการขนาดใหญ่อยู่ ข้าอยากรู้ ว่ายังมีคนมีชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้อีกหรือไม่ ใคร ที่จะมาเป็นเพื่อนข้าเฮ้ยนั่นมัน แสงไฟนะ แสดงว่าต้องมีคนอยู่ข้างในกันเหรอ ยังมีคนรอดอยู่อย่างนั้นเหรอ มีคนรอดจริงๆสินะ คุณ มีใครอยู่ข้างในกันนะ คุณ มีแสงไฟด้วย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน เดี๋ยวเราจะเริ่มเทคที่หนึ่งนะครับ เทคฉากที่หนึ่งฉากที่หนึ่งจะเป็นตอนที่ผมเข้ามาที่ safe zone นี้ครั้งแรกนะครับ แล้วคุณก็ มาโจ๊ะผมพอดี งอ ไงล่ะไงล่ะ เดี๋ยวต้องเปิดเพลงตื่นเต้นก่อน แล้วก็ คุณกิตมาเจอใช่ไหม
อ่า
ผมก็ตะโกนถามก่อน มีใครอยู่ไหม Yeah
ไม่มี
<laughs> กิตก็เดินมามาคุยนะครับ แล้วผมถามว่าที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ กิตต้องอธิบาย
อ๋อ
ว่าโลกนี้มันตายไปแล้วบราบราบราแล้วไปทำความรู้จักกับลุงขายของกับลุงเก็บของ <laughs> ผู้รอดชีวิตใน safe zone โอเค ไป เดี๋ยวก่อน
อืม
โอเคเริ่มฉากที่หนึ่ง ฮัลโหล มีใครอยู่บ่
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ ใครนี่
เจ้าคือใคร
ข้าชื่อทรงสิทธิ์
เจ้ามาจากที่ใดเลย
ข้าตื่นมา ที่ทุ่งหญ้าอันเวิ้งว้างแล้วก็เจอที่แห่งนี้เป็นที่แรกว่าแต่ท่านชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อพยูนขาว
<laughs>
ชื่อน่ารักไหมล่ะ
ชื่อนี้ไม่น่าเป็นชื่อคน โอ้ยท่านพยูนขาวแล้วที่นี่เหลือท่านคนเดียวแล้วเนี่ย
ไม่ที่จริงมันมีอีก ผู้รอดชีวิตอีกสองรายอยู่ข้างบนน่ะ
สองรายเลยหรือ
ใช่แต่เขาไม่ใช่นักรบแบบเยี่ยงข้าเขาเป็นเพียงพ่อค้าขายของแล้วคนฝากของเท่านั้นเอง
พ่อค้า โอ้ my god
มาตามมาเดี๋ยวข้าพาไปแล้วข้าจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับโลกนี้ให้เจ้าฟัง
ว่าแต่ข้าจำได้ว่า มันมีซอมบี้บุกเข้ามาแล้ว ข้าก็สลบไป จู่ๆข้าก็ฟื้นออกมาที่ทุ่งหญ้าแล้วก็ ที่นี่เลย
ตูมกับพัน
ไม่รู้ว่าใครพาข้ามาที่นี่ด้วย รู้สึกเวิ้งว้างเหลือเกิน
นี่ที่แห่งนี้จะมี ตู้เกมแต่ไม่มีไฟให้เจ้าเล่นเกม
ตู้ ทำมาทำหาเฮียอะไร เอามาทำอ๋อนี่แนะนำสถานที่ใช่ไหม
ข้าจะบอกว่าข้าเดินผิดทาง
อ้าว อีดอก ปิดไฟก็ได้ตรงนี้สว่างอยู่ เปิดดีกว่า
นี่ห้องนี้
ห้องนี้คือใคร
General Store นี่ลุงบุญชิน
ลุงบุญชิน
ใช่เขาเป็นคนขายของให้เรา
ลุง ไปไหนนี่ เป็นไงมาไง
ลุงเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจาวันๆ
ไม่เคยพูดเคยจางั้นเราต้องถ่ายทำฉากพิเศษ ฉากให้ลุงพูดเราจะพากเอง <laughs> พูดเองคุยเองไอ้เหี้ยคนแมนนวลหนังห่าอะไรวะเนี่ย
เจ้าสังเกตดีๆลุงเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนสแตนลีย์มาก
สแตนลีย์ ลุงเป็นไงมาไงมาขายของที่นี่อ๋อข้าหนีซอมบี้มาขายของที่นี่นานแล้วโอ้ยเชี่ยคนแมนนวลเลยวะ ไงล่ะ
โคตรแบนด้วยเลย
แมนนวลเล่นเองพากเองพากสดด้วยนะไม่พากซับไม่พากทับด้วยนะครับ ว่าแต่ลุงทำไมของเยอะจังเนี่ยฮะไปเอามาจากไหนเนี่ยอ๋อตอนที่เกิดซอมบี้ข้าก็ไล่เก็บของตามบ้านแล้วก็เอามารวมที่นี่หมดเลยนะ
ข้ากำลังสง
โอ้ยัดเข้ลุง แม่งโคตรโหดสัตว์
โอ้กูเพิ่งรู้วันนี้นะมึง
ฮะ
สรุปมึงขโมยของเขามาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขโมยเขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบ ลุงแม่งเก็บหอมรอมริบได้ขนาดนี้เลยหรือ
โอเคมาอีกคนหนึ่งข้าจะพาไปรู้จัก
โอ้ไปก่อนนะลุง bye bye โอ้
คนนี้ข้าเพิ่งเจอเขาได้ไม่นานนี่เอง
อ้าวว่าไง
อ๋อเขาชื่อว่าสมชาย
สมชายบุญชินกับสมชาย
ใช่สมชายเขา
โอ้ชิตี้
ยังหล่อเหลา
รอเรา สมชายนี่เขามีหน้าที่ทำอะไรครับ
อ๋อเขารับฝากของเห็นไหมมีตู้ทรงตู้เซฟไปข้างหลังเต็มไปหมด
โอ้ยสมชายพูดได้ไหมเนี่ย
น่าจะพูดได้มั้งเนี่ยข้านอนให้ข้าท่าเขาแล้วเขาเข้าไปทำอะไรข้าเลยดูดิ
เพื่ออะไร
สมชายเขาเป็นคนเย็นชา
โอ้เย่
ดูสิทำ
สมชายถ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ดูครับ
กู ต้องแมนนวลอีกใช่ไหมเนี่ย
ดูดิ
ดูอะไรนี่ โอ้อมสมชายวะ
สมชายก็เย็นชากับข้าเหลือเกิน
ขนาดอมให้ยังไม่ทำไม่ไปมีปฏิกิริยาซับซ้อนเลยนี่
ดูสิ
<laughs> ขนาด <laughs> ทำอะไร โคตรหื่นกระหาย แม่งไม่ไหว สมชายพูดอะไรบ้างสิ อ๋อว่าไงนักรบทั้งสอง โอ้ยเค เมื่อกี้ลุงบุญชินทำข้าแสบคอมาก ไม่ต้องมาพากสมชายอีก สมชายนี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยโอ้ยข้าเป็นหลานของลุงบุญชินน่ะ โอ้ยเค
พอกูรู้แล้วลุงชินเอาของมาจากไหนคือคนมาฝากของแล้วตายไงไอ้เหี้ยนี่เราเอาไปให้ลุงขายต่อ
อ๋อมันเป็นการรีไซเคิลเหรอสมชาย อ๋อใช่แล้วมันเป็นการรีไซเคิลเป็นธุรกิจของครอบครัวครัวเรือน
ธุรกิจคนเหี้ยเลย
อ๋อนี่คือความลับของคนขายของทั้งสองคนในเกม Infestation นั่นเอง
ความลับของสมชายและบุญชิน
อ๋อก็คือคนเนี่ยเวลาผ่านมาใช่ไหมก็มาฝากของกับไอ้สมชาย แล้วพอเจ้าของตายปุ๊บอีสมชายก็จะเอาของไปให้ลุงบุญชินขายต่อ
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรวนลูปเลยว่ะจี
ใช่
อย่างนี้นี่เองสมชายถูกต้องไหมถูกต้องที่สุดเลยนี่ อ๋อ
ให้รางวัล
อมสมชายต่อ
ให้รางวัลให้รางวัล
<laughs> สมชายแม่งไม่กระตือรือร้นเลยวะหน้าแม่งนิ่งมาก
โอ้ สมชายหมดแล้วสมชายเป็นคนเย็น้ชา
โอ แย่จัง เราออกจากที่นี่ดีกว่า
เอาล่ะเมื่อเจ้ามาสู่โลกนี้ข้าก็จะสอนวิชาไว้ป้องกันตัว
เดี๋ยวก่อนท่านยังไม่เล่าเลยว่าโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เออกูลืม
<laughs> มึงยังไม่เล่าเลย
เออก็
โอเค เทคที่สอง
กาละครั้งเออ
มาเริ่มเล่ามา
ก็ก่อนที่โลกนี้จะเป็นเช่นนี้กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แถมมาเร็วๆ
เออ
<laughs> แถม
มันมีไวรัสชนิดหนึ่งชื่อว่าไวรัสที
ไวรัสทีด้วยนะ
เออมันเริ่มต้นมาจากเมืองโจโกโบเรซซิ่งเนี่ย <laughs> โจโกโบซิตี้
เหี้ยคนมั่วเลย
มันเริ่มต้นจากโจโกโบซิตี้
โจโกโบซิตี้ด้วยนะ
ใช่ เออแต่ตอนนั้นเออแล้วคราวนี้ซอมบี้มันก็ลามไปเรื่อยเว้ย
ว่าไง ซอมบี้ลาม
เออ ใช่คราวนี้พอเราซอมบี้ลามมาเนี่ยมันก็มาบากาปิใช่
เคียแม่งไปลามเสร็จไปบางกะปิต่อ
เออมันอยู่ใกล้ๆกันนะเสร็จแล้วก็มางามวงวานต่อ
โอ้ งามวงวานก็มาวะ
เออ เอาสรุปคือโลกมันได้ตายไปแล้วข้าก็ไม่รู้เหมือนกันข้าก็ตื่นมาก่อนเจ้าไม่นานนี่เอง
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวที่อะไรกับงามบางกะปิรามวงวานงามรามที่เล่ามาเมื่อกี้วะ
อ๋อ ข้าเคยอยู่แถวนั้น
อ๋อ คือตื่นมาก็เป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่
อ๋อ เราไปฟังเรื่องราวของลุงสมชายไหมเผื่อลุงสมชายจะรู้เอ้ยลุงบุญชินดิเฮีย
เออ เออเดี๋ยวเมาดิไปไป
แล้วลุงอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ทำไมต้องชื่อบุญชินด้วยวะ แม่งคิด
เขาอยู่ชิน
ออกแนวคิดไม่ทัน
ลุงบุญชินหน้าตาเหมือนสแตนลีย์ชิบหาย
<laughs> ลุงในฐานะที่ลุงอยู่โลกนี้มานานแล้วลุงพอจะบอกเรื่องราวของโลกใบนี้ได้หรือไม่ เรื่องราวของโลกใบนี้มันเริ่มเมื่อสมัย30 ปีก่อน โอ้ยเชี่ย นี่กูสล
สมัยเอโดะ
บมา30 ปีแล้วเนี่ย
โอ้
โหนานมากอ่ะมกลุงมกลุง
<laughs>
ทำอะไร ลุงบอกมึงออกไปจากตัวกูสักที
เอา
ความจริงแล้วมันเริ่มมาจากเชื้อไวรัสหวัดไข้หวัดใหญ่
อืมอยู่แถวบางใหญ่
ใช่ใช่ใช่พอคนเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะเนี่ยลุงเกาหัวลุงคันมาก <laughs> พอคนเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะเนี่ยมัน ก็ตายไงพอตายปุ๊บมันฟื้นมาเลยนะ พอมันฟื้นมาตอนนั้นลุงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลุงก็แบบเห็นมัน
อืม
คนตายวิ่งได้ลุงก็เลยหนีออกมา
อ๋อ
รีบหนีออกมาเลยลุงก็เลยแบบหนีออกมาอยู่บ้านกับไอ้สมชายมัน
อ่า
แล้วทีนี้ ลุงก็อยู่ในบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆข่าวมันก็ออกมาว่าเกิดมีคนมาโมกลุงตรงนี้ <laughs> ข่าวมันก็ออกมาว่ามีคนตายเดินเพ่นพ่านไปหมดเลยลุงก็ไม่อยากออกไปเจอกับสมชายนะ คือลุงก็อยู่บ้านตลอดแล้วลุงก็ ทำพื้นที่ช่วยกันสร้างพื้นที่ใหม่กับสมชายกลายเป็นที่แห่งนี้
อืมเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้ พอลุงสร้างกำแพงแล้วเนี่ยมันก็ปลอดภัยจากซอมบี้ไงพวกซอมบี้อยู่รอบๆอ่ะก็มีคนมาฝากของเรื่อยๆเรื่อยๆลุงก็เลยทำธุรกิจตรงนี้เลย
อ๋อ อ๋อมันคนฝากของแล้วคนก็ตายหาเป็นซอมบี้กันมัน
ไอของพวกนี้ลุงก็ทั้งหามาเองมั่งขโมยมั่งโดมั่งตายมั่ง
โอ้
ไงล่ะเทพปะล่ะ
นี่คือ เบื้องหลังความสำเร็จของลุงบุญชิน
เนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ อย่างนี้นี่เองลุงโอ้โห เดี๋ยวยังไงดีครับคุณท่านอาจารย์ท่านต้องฝึกข้าแหละ
ใช่
ไม่งั้น
ข้าจะฝึกเจ้า
ข้าไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากโลกที่เต็มไปด้วยคนป่วยไข้หวัดใหญ่วิ่งเพ่นพ่านได้
ก่อนอื่นเจ้าต้องไปซื้อดาบคาตานะกับลุงบุญชินก่อน
ข้าเกิดมาตัวเปล่าท่านต้องซื้อให้ข้าข้าซื้อให้ท่านท่านต้องซื้อให้ข้าสิ
เออซื้อไงวะ
ขอดาบคาตานะหน่อย เอา
ซื้อแป๊บ
เธอก็ทำการเทสกับลุงสมชายดิลุงบุญชินดิชิบหาย
เออ มา test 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 test
โยนมา
โยนกับพื้นเลยนะ
โยนเลย
ป้าบ
ก่อนจะมอบให้
อุ้ย
ท่านมี
เฮ้ยเฮ้ยดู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 ตึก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 ดาบเสียบตูดตึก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 
<laughs> อะไรวะ มี ปฏิญาณหรือเปล่า
อ่ะ
ปฏิญาณการรับเป็นลูกศิษย์ข้าคุกเข่าให้แล้วเนี่ย
อืม ปริญญาว่าอะไรดีวะ
มีกี่ข้อครับมีกี่ข้อ
อ๋อ มีทั้งหมด255ข้อ
โอ้ยเหี้ยเอามาข้อเดียวพอ
เออ จงอย่าฆ่าอาจารย์
จงอย่างฆ่าอาจารย์ได้เลยท่านอาจารย์เดี๋ยวเช้าเมื่อไหร่เนี่ย มาละดาบข้ามาละดาบอีสัตว์ดาบอยู่ไหนออกมาละ
รู้สึกมีพลังหรือยัง
อ้าว รู้สึกว่า เริ่มจะมีพลัง โอ้จ้า
Welcome to Dark Side
แต่รู้สึกว่าข้าไม่เคยใช้ดาบมาก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวพอเช้าปุ๊บท่านต้องฝึกดาบไปข้าเอาละ
ตัดไป
อ๋อเย่ เอาละเมื่อข้าฝึกดาบสำเร็จแล้ว เราจะไปทำลายรังซอมบี้กันใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้ว
ทำลายรังซอมบี้ โอเคเรา
ตอนนี้ ฝึกก่อนฝึกก่อน
ฝึกยังไงวะ ฟันฟัน ฟัน
ตามข้ามาตามข้ามาตามข้ามานี่ตามข้ามานี่
ฟัน ฟัน ฟัน
อย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟัน
What the fuck
เราจะมีความฟันยิ่งกว่านี้ให้ดู
ฟันอะไรยังวะ
สนุกไง
ยังวะเจ้านะ
สนุกไงสนุก
โอ้
โดดตามข้ามา
หลังจากฝึกดาบเสร็จแล้วเราจะไปทำลายซอมบี้พวกซอมบี้ให้สิ้นซาก
นี่
โลกใบนี้จะได้ขาวสะอาดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
มาที่ต้นไม้ต้นนี้
ทำไมครับ
เสร็จแล้วเยี่ยวใส่ต้นไม้ซะ
อ่ะกูเยี่ยวอ่ะ นั่งฉี่ด้วยอ่ะ
โอ้โหโคตรสุดยอดเลย
แล้วไงต่อครับ
ทำตามข้านี่วิธีการฟันต้นไม้นี่ฟันเข้าไป
มันฟันได้ที่ไหนมันอยู่ safe zone เอาฟันแบบ
เอาข้าเอา
manual เลยมั้ง
ฟันแม่นนั่นเอาฟัน
ฟันแบบ manual โอ้นี่คือการฝึกใช่ไหมฝึกยามค่ำคืนเลยทีเดียว
เอาละ ใช่คือการฝึกการทำค่ำคืนของข้า
อ๋อเย่
มีการฝึกให้ได้ผลคือต้องฝึกตอนกลางคืน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
เพิ่งรู้เนี่ย
ฟันเข้าไปฟันเข้าไป
โอ้ต้องฟันกี่สิบทีครับเนี่ย
ฟันไปเรื่อยจนเช้าแหละ
โอ้ยอยากจะเปรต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  เดี๋ยวพอข้าฝึกจนเช้านี่ท่านจะให้ของข้าใช่หรือไม่
ใช่ข้าจะให้ของเจ้า
อ๋อเย่ได้เลยข้าจะฝึกยันเช้าแหละ เอาละครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าการถล่มรังซอมบี้ของท่านปรมาจารย์พยูนขาวและลูกศิษย์ของเขา อะไรวะ คุณทรงสิทธิ์ <laughs> เหี้ย
ยังไม่ตั้งชื่อเลย
ฮะ
ยังไม่ตั้งชื่อเลย
ตั้งแล้วชื่อทรงสิทธิ์ไง
อ๋ อส่งสิส่งสิส่งสิ
จะสำเร็จหรือไม่นะครับติดตามชมกันตอนหน้า แม่ง
To be continue
ผมฟันต่อละ <laughs> ฟันแมนนวลเลย To be continue เย้